Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับมาวันนี้มาพามาดู จี เค ของแต่งแบบลั่นๆกันบ้างนะครับคันนี้เป็นเครื่องเดิมบอกก่อนเลยนะเป็นเครื่อง แอล สิบห้า เดิมนะครับแต่ว่ามีหมกนิดหน่อย ใครที่ดูอยู่นะครับถ้าคุณต้องการรถแบบนี้คุณติดต่อผมมาได้เลยนะครับ คันนี้จัดเต็มและราคาเบามาก นะครับ คันนี้เป็น จี เค หนึ่งจุดห้า V พัทนะครับเกียร์ออโต้ปีสิบเจ็ดนะตัวนี้เป็นสีส้มนะครับมันออกส้มเหลืองนะแต่งตัวชุดแต่ง RS ทั้งคันนะครับ ของแต่งลั่นมากนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์กันชงกันชน RS เรียบร้อยนะครับ รอรอ นี่ครับ ล้อเป็น ที ซี นะครับได้เบรก Brembo มาหนึ่งชุด คุ้มนะครับแค่เบรกก็คุ้มแล้วนะถ้าราคานี้เพราะปกติราคานี้เนี่ยเป็นราคาตลาดนะครับก็จะได้รถเดิมๆไปขับอยู่แล้ว นี่ฮะ เบรกแท้นะครับ นี่ฮะ จบจบไฟเป็นไฮบริดหมดเลยหน้าหลัง สีสวยๆนะครับ นี่ครับสีสดมากตัวจริงนี่บอกเลยนะ โคตรแจ่มเลยสีสวยนะครับข้างในก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย เป็นแบบสไตล์ จี เค อยู่แล้วนะครับสปอร์ตสปอร์ตซิ่งซิ่งเนาะ นี่ฮะ สตาร์ทเครื่องไว้แล้วเนี่ยถ้าใครได้ยินเสียงท่อนี่น่าจะ รู้อยู่นะครับนี่ครับคอนโซลเดิมหมดเลยนะครับ จะเปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนนะเปิดไปแล้วนะเดี๋ยวพอเข้ารถจะได้เย็นนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูภายในคอนโซลคอนโซลเดิมหมดพวงมาลัยเดิมหมดเบาะเดิมนะครับแผงประตู เดิมๆนะครับตัดมาเป็นโครเมียมด้านนะช่วงนี้ของเดิมโรงงานหมดเลยไม่ได้ตกแต่งอะไรไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่ข้างหลัง ปกตินะครับภายในดำ ดูดุเข้มๆร่องรอยการใช้งานบอกเลยรถปีสิบเจ็ดสภาพนี้และกลิ่นหอมด้วย โอ้เจ้าของเก่ารักษาดีนะครับแผงประตูหลัง นี่ครับร่องรอยแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานใดๆนะครับ รถน่าจะใช้คนเดียวนะดูแล้ว รถซิ่งส่วนใหญ่เนี่ย จะใช้คนเดียวอยู่แล้ว นะครับพวกนี้ ไม่ค่อยได้บรรทุกคนเยอะอะไรเท่าไหร่นะครับสภาพรถมันก็เลยค่อนข้างที่จะสวย นะครับ แจ่มๆ ข้างหลังถาดหลังอยู่ครบนะครับถาดหลังแจ๊สเดิมด้วยนะถาดหลัง จี เค เดิมๆนะครับ มีร่องรอยนิดหน่อย นี่ฮะร่องรอยนิดหน่อยครับการใช้งานปกติรถปีสิบเจ็ดอันนี้กี่ปีแล้วหกปีแล้วนะ ได้รถสภาพนี้นะครับห้าหกปีโคตรคุ้มเลย นี่ครับไฟท้ายก็เป็นไฮบริด สวยๆ ตัวท่อ ท่อจัดมาให้เรียบร้อย นะครับของแต่งบึ้มๆเลยนะดูพวกกันชนหลังนะครับลิ้นข้างหลังเป็น Kevlar เรียบร้อย นะครับสวยๆนะ ท่อเสียงหวานมากเลย นะครับ fitment รถก็ปกติของรถซิ่งเลยฮะขับใช้งานได้ทุกวันนะครับ ของซิ่งนะครับคันนี้ก็มีถ้าช่วงล่างเป็นมีโช้คนะของ Gab นะครับเบรก Brembo นะครับแล้วก็ไฟ Hybrid แล้วก็ชุดแต่ง RS รอบคัน มาดูแผงฝั่งคนขับบ้างฮะ น่าจะเป็นที่ใช้งานเยอะที่สุดใช่ไหมครับเอามาดูร่องรอยกันมีนิดหน่อยนะ และตรงนี้นะครับรถปีสิบเจ็ด นี่ครับตัวนี้ รอบเครื่องนิ่งๆนะครับ อืมเลขไมล์คันนี้อยู่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โลเท่านั้น ไมล์แท้เดิมนะครับคอนโซล ปกติของแจ๊สเลยเดิมๆนะครับวิทยุเดิมเลย แอร์ก็เป็นปกติมือหมุนนะครับแอร์เย็นออกทุกช่องนะครับ ออกครบทุกช่องนะ โอเคครับแอร์ออกครบทุกช่องนะครับดีไซน์ปกติ จี เค นะครับเกียร์เป็นออโต้ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับใช้ง่ายไม่มีอะไรรุงรังนะ ครับตัวนี้นะครับแล้วกุญแจ keyless Pushstart นี่ครับ เรียบร้อยของ รถค่อนข้างเรียบร้อยนะ ปีกบงปีกเบาะนะครับ ดูแล้วตึงเลยแหละเนี่ย นะครับอ่ะใครได้ไปใช้งานก็คุ้มนะครับแอร์บงแอร์แบ็กจัดให้ครบๆรถมีมาครบเลย นี่ครับมีกระจกเหมือนเดิม นะครับฝั่งคนนั่งปกติเดิมๆนะครับ นี่เพดานสวยๆเลยชึบ นี่ฮะพวกไฟพวกอะไรใช้งานได้ครบนะครับเป็นสีขาวนะแสงในรถนะครับ นี่ครับ คุ้มๆนะอันนี้ ฟังเสียงกันหน่อยดีกว่านะครับเสียงมันเล้าใจเหลือเกินจัดไปครับ นี่ครับโอ้โห พอได้ยินเสียงแล้วนะครับก็อยากจะดูห้องเครื่องเลยนะเพราะว่าคันนี้มีอย่างที่บอกครับมีหมกนิดนึงนะดูรอบเครื่องครับเวลาเร่ง ไงฮะขึ้นไวนะครับเพราะว่าคันนี้มีอะไรไปดูหน้ารถครับ ในห้องเครื่องมีอะไรบ้าง นี่ครับโอ้ แอล สิบห้า เดิมโรงงานนะครับ ท่อยางเดิมหมดเลยนะแต่ว่าคันนี้มีอะไรแคมนะครับคันนี้ทำแคมมาแล้วของเบิร์ดหลักห้า เสียงก็เล้าๆนะครับ นี่ครับ เบรก เอ บี เอส ครบ ของเดิมทั้งหมดนะครับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรมีแค่แคมตัวหนึ่ง ก็ลั่นๆไปแล้วแล้วก็ท่อนะครับ สวย สีสวย ผมว่าตัวจริงเนี่ยอยากให้มาดูเองเลยนะ เพราะสีมันสะดุดตามากนะครับถ้าขับอยู่บนถนน แล้วก็ชุดแต่งมันเป็น RS หมดแล้วเนาะเบรกอะไรก็มีให้ครบนะครับอ่ะคันนี้จัดไปนะครับ ราคาเบาๆเล้าๆกันไปเลย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่แพง ใครจะจบสดนะครับ คุยส่วนลดได้เลย ถูกใจเดี๋ยวลดให้เยอะเลยนะครับ ถ้าคุยง่ายนะ ประมาณนี้ให้สนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่าง และถ้าใครอยากมาดูรถตัวจริงนะครับ เหมือนเดิมดูนนทบุรีครับ เต็นท์รถซิ่งสิบบาท ใครมาไม่ถูกก็ search ได้เลยครับอ้วนรถซิ่ง เจอแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกัน ประมาณนี้วันนี้สวัสดีครับ
I can't trust, I can't love.